สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 19 เดือนพฤศจิกายนปี พุทธศักราช 2567 นะครับเราเจอกันเช่นเคยในช่วง บ่ายๆแบบนี้นะครับ วันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับในช่วงแรกของรายการเนี่ยก็จะเป็นช่วงเล่าข่าวว่ากันในเรื่องของ พายุหม่านหยี่ตอนนี้มุ่งหน้าไปสู่เวียดนามแล้วบ้านเราจะมีผลกระทบอย่างไรหรือไม่นะครับเดี๋ยวคุยกันกับคุณชวลิต จันทรรัตน์กรรมการบริษัททีมกรุ๊ปและผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำในช่วงเล่าข่าวนะครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งเป็นช่วงเล่าเรียงครับวันนี้เรื่องของ ต้นแบบระบบบริการสุขภาพ4หมอนำร่อง10จังหวัดนะครับ คืออะไรบ้างหมอทั้ง4คือหมอคนที่1คนที่2คนที่3คนที่4คืออะไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวคุยกัน กับนายแพทย์เฉวตสรรนามวาดผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนการพัฒนาระบบสุขภาพสสสในช่วงเล่าเรียงนะครับ ธนาคารออมสินครับได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับเป็นสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพโดยมีวงเงินรวมทั้งหมด 15,000 ล้านบาทนะครับเพื่อเป็นการเสริมสภาพคล่องของผู้ประกอบการรายย่อย จะได้นำไปใช้ในการลงทุนเพื่อการประกอบอาชีพนะครับรวมถึงเป็นการสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลในการกระตุ้นเศรษฐกิจและก็บรรเทาปัญหาหนี้นอกระบบด้วยนะครับโดยสินเชื่อนี้คาดว่า จะให้ความช่วยเหลือประชาชนได้เป็นจำนวน 300,000 รายด้วยกัน ซึ่งจะทำให้เข้าถึงสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ ที่ให้บริการโดยสถาบันการเงินนะครับ โดย สินเชื่อนี้จะให้วงเงินรายละไม่เกิน 50,000 บาทนะครับอัตราดอกเบี้ย เดือนละ 0.75 ผ่อนชำระโดยมีระยะเวลาในการชำระคืนนาน 5 ปีด้วยกันนะครับไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันแต่อย่างใดผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะลงทะเบียนเพื่อจองสิทธิ์ยื่นขอสินเชื่อผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo ของธนาคารออมสินนะครับโดยจะเริ่ม ลงทะเบียนเพื่อจองสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 22 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับ สำหรับผู้ที่จะยื่นขอสิทธิ์เนี่ยนะครับจะต้องเป็นผู้ที่มีรายได้ เป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยนะครับโดยมีอายุ ตั้งแต่ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปแล้วก็มีถิ่นที่อยู่ที่แน่นอนมีโดยโครงการนี้หรือว่าสินเชื่อนี้จะมีระยะเวลาในการดำเนินการนานถึงวันที่ 30 พฤษภาคม 2568 นะครับหรือจนกว่าจำนวนวงเงินในโครงการจะหมดลง โดยกระบวนการในการขอสินเชื่อนั้นจะเริ่มตั้งแต่การลงทะเบียนนะครับไปจนถึงการแจ้งผลการพิจารณาอนุมัติซึ่งจะทำผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ทั้งหมดนะครับใช้เวลาประมาณ 3 วันถึง 5 วันด้วยกัน ผู้ที่ยังไม่มีแอปพลิเคชัน MyMo นะครับสามารถที่จะดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS ก็ได้หรือว่า Android ก็ได้ แล้วก็สามารถเปิดใช้บริการได้ด้วยตนเองนะครับหรือจะติดต่อที่ธนาคารออมสิน สาขาต่างๆทั่วประเทศนะครับโดยการติดต่อกับทางธนาคารออมสินนั้นจะต้องแสดงบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อสมัครเข้าใช้บริการด้วยนะครับถ้าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน www.gsb.or.th หรือจะติดต่อโดยตรงที่ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 ก็ได้เช่นกันนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบไดอารี่ ซึ่งเป็น box set จากธนาคารออมสินจำนวน2รางวัลให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการนะครับด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมา จะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้นะครับถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจรายการเล่าสู่กันฟังถ้าเป็น YouTube ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อ คัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับ และนอกจากนี้ครับ เรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังได้ร่วมสนุกในเพจรายการเล่าสู่กันฟังอีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้นะครับ เอาละครับมาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนในคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่า ธนาคารออมสินได้จัดทำได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับเป็นสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพเพื่อเป็นการเสริม เพื่อให้ผู้ประกอบการรายย่อยนะครับสามารถนำสินเชื่อไปใช้ในการเสริมสภาพคล่องและก็นำไปใช้ในการลงทุนเพื่อการประกอบอาชีพได้นะครับโดยคาดว่าสินเชื่อนี้จะช่วยเหลือประชาชนได้เป็นจำนวน 300,000 รายด้วยกันนะครับนี่เป็นข้อมูลตัวอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับได้ ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพนะครับเพื่อเป็นการเสริมสภาพคล่อง ให้กับผู้ประกอบการรายย่อยสามารถนำไปใช้ในการลงทุนเพื่อประกอบอาชีพโดยคาดว่าจะสามารถช่วยเหลือประชาชนได้เป็นจำนวน 300,000 รายนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถาม ถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่จะมอบให้กับผู้ประกอบการรายย่อย จะได้นำไปใช้ในการเสริมสภาพคล่องแล้วก็การลงทุนเพื่อประกอบอาชีพนี่นะครับคำถามคือ มีการคาดการณ์ว่าจะช่วยเหลือประชาชนได้เป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับเป็นจำนวนเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจรายการเล่าสู่กันฟังถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังแล้วพิมพ์คำตอบมาใน inbox ได้เลยนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่ 18 พฤศจิกายนจากจังหวัดสระบุรีนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณสุรีรัตน์นาคนิรันดร์นะครับขอแสดงความยินดีด้วยเอาละครับช่วงนี้เป็น ช่วงเล่าข่าวเรื่องราวของพายุหม่านหยี่ ตอนนี้อยู่ที่เวียดนามนะครับเป็นอย่างไรบ้างพูดคุยกับคุณชวลิตจันทรรัตน์กรรมการบริษัททีมกรุ๊ปในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณชวลิตครับ
สวัสดีครับ
ครับตอนนี้อยู่ไหน
คุณวีรพัฒน์ครับนะ
ฮะตอนนี้อยู่ไหนนะฮะหม่านหยี่
ก็ยังอยู่ วนๆอยู่นะครับเพราะว่า
บนอยู่
<laughs> คือ ตัวเขาเองออกมาจากฟิลิปปินส์นะเข้ามาในทะเลจีนใต้นะครับ
ครับ ครับ
มุ่งเป้านี่ไหหลำเลยนะครับ
อ๋อไปทางนู้นเลยแหละฮะ
คราวนี้ ขึ้นสูงไปหน่อยฮะไปไหหลำเพราะว่าเข้ามาทางตะวันตกแล้วก็ค่อนไปทางเหนือนะฮะ
ครับ
คราวนี้พอไปไม่ได้ถึงไหหลำนะครับ มวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนี่ยังลงมาเป็นระลอกระลอกนะครับ
อืม
ก็ มาปะทะกันไว้นะก็คาดว่านี่แหละครับ19นี่จะทำให้ชะลอตัวนะฮะ
ครับ
ชะลอตัวไม่ถึง ไม่ถึงไหหลำนะครับ
อืม
ไม่ถึงไหหลำคราวนี้ตัว ระลอกความเย็นเนี่ยยังมาต่อเนื่องฮะคาดว่าประมาณ22 23 นี่นะครับก็ยังมาอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเขาก็ไปเนี่ยไม่ถูกก็จะวนนะฮะวนบ้างสลายไปบ้างนะฮะ
ครับ ครับ
ก็จะเห็นว่าทำให้ฝนตกเฉพาะทางฝั่งตะวันออกของเกาะไหหลำนะฮะ
อืม ตะวันออกของไหหลำ
ก็ครึ่งเกาะฮะครึ่งเกาะเท่านั้นเพราะฉะนั้น
ครับ
ก็จะ ยังไม่ได้แสดงอิทธิฤทธิ์อะไรนะครับคราวนี้พอหมุนวนเนี่ยครับดูแล้ว23นะเขาพยายามจะรวมตัวอยู่เหมือนกันนะฮะจะรวมตัวเรียกว่าเรียกพลังขึ้นมาแล้วก็พยายามจะขึ้นฝั่งเวียดนามให้ได้
ฮะ
นะฮะก็มาแตะฝั่งเวียดนามนะครับวันที่22 23เนี่ยครับแต่ก็สลายตัวนะครับที่สุดก็สลายตัวอยู่ตามชายฝั่งเนี่ยครับ
ครับ อืม
ครับ
ก็ไม่ได้ไปไหน
ก็เพราะฉะนั้นมาไม่ถึงลาวเพราะฉะนั้นก็เข้าไม่ถึงไทยนะครับก็
ครับ
จะทำให้ฝนตกหนักบริเวณชายฝั่งนะฮะของเวียดนาม
ครับ
นะครับก็ตั้งแต่เมืองวินนะเมืองวินเมืองเวลงไปจนกระทั่งถึงเมืองดานังครับ
อ๋อประมาณทาง ตอนกลางขึ้นไปใช่ไหมฮะ
ครับตอนกลางๆขึ้นไปครับ
ตอนกลางขึ้นไปก็อย่างนี้แสดงว่า
ครับ
ลมหนาวหรือว่าอากาศเย็นจากจีนที่มันมาทาง ลาวแล้วก็มาทางนครพนมเนี่ยเขาก็ดันๆไว้ไม่ให้มันเข้าประเทศไทยเนี่ย
ครับก็อันนี้ก็ยังมองดูเลยครับว่าวันนี้เองนะวันนี้ในช่วงเช้าวันนี้นี่มันจะมีเส้นที่เรียกว่าความหนาวแล้วฮะมาแตะเชียงรายแล้วครับแตะเชียงรายเลยนะคือบุกเข้ามาถึงประเทศไทยแล้วนะครับเช้าวันนี้ตอน
ครับ อ๋อ ออกมาแล้ว อืม
7 นาฬิกานะฮะดูข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาซึ่งก็เขาก็เอาเส้นความหนาวความเย็นความกดอะไรต่างๆมาเขียนให้ดูนี่นะฮะก็ดีใจครับว่าโอ้นี่คนเชียงรายนะตอนบนนะครับตั้งแต่แม่จันไปถึงแม่สายเนี่ยครับก็จะเย็นดีนะฮะ
ครับ อืม
เย็นดีที่เรียกว่าได้ความเย็นเลยนะครับขณะนี้และส่วนเกือบถึงนครพนมนะเกือบถึงบึงกาฬนะครับ
ครับ
นะก็คาดว่าอีกสัก 2-3 วันนะฮะคงจะเลื่อนลงต่ำมาอีกนะน่าจะกดดันลงมาอีกครับมาถึงนครพนมนะเพราะฉะนั้นอีสานตอนบนก็จะเย็นกว่านี้อีกนะครับภาคเหนือตอนบนก็จะเย็นลงอีกครับ
เส้นสีน้ำเงินหรือเปล่าฮะ
เป็นเส้นสีถ้าเรียกหมายเลขนะฮะ1016นะครับฮะ
1016ใช่ไหมฮะ
ครับ1016นี่หนาวเย็นจริงนะฮะแต่10เรียกว่า1014นี่ก็ยังแบบสบายๆฮะไม่หนาวเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ความกดเป็นมิลลิบาร์นะ
ครับ
ความกดอากาศครับฮะ
อ๋อครับจะได้ให้ท่านผู้ฟังเข้าใจว่าเวลาเข้าไปดูเนี่ยมันจะมีเส้นกำกับไว้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่เลยครับมีเป็นเส้นๆนะฮะบางวันก็มีสีแดงให้ดูด้วยก็อย่างนี้ก็ชัดเจนดีก็บางวันกรมอุตุท่านก็ไม่ได้ใส่สีแดงเราก็ต้องหาตัวเลขเล็กๆนะฮะ 1016ก็เป็นตัวตัดสินเลยว่านี่หนาวนะครับ
อ่า มี อ่า ครับ อ่า อ๋อมันจะมีเส้นกำกับอยู่ถ้าเข้าไปดูแผนที่ปุ๊บเนี่ยจะมีตัว L ตัว H ตัวอะไรพวกนี้
ใช่
นะครับซึ่ง
ฮะ อันนี้
มันมีนัยยะมีความหมายยังไงฮะไอ้เส้นไอ้ตัวย่อที่ว่านี้
เรา ก็ นี่แหละครับอย่างที่เรียนว่าสภาพ สัก1016นะก็เป็นหน้าด้านที่ความหนาวแผ่ลงมาเลยนะแผ่ลงมาย้วยลงมาคล้ายๆไอติมนะฮะย้วยขึ้นย้วยลงมีขอบบ้างอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็จะชี้ลงไปตรงไหนก็ตรงนั้นจะหนาวกว่าเพื่อนนะครับนะอย่างเช่นที่หากเห็นในภาพนะครับก็จะมี1016นี่ลงมาแตะเชียงรายตอนบนนะแถวแถวแม่จันแม่สายละครับนะเชียงของนะครับนะแต่ว่าพระนครพนมนี่ยังมาไม่ถึงนะครับ
1016 ฮะฮะ ครับ ยังมาไม่ถึงใช่ไหม
แต่ก็ตามนะตัวพายุนะถ้าหากว่าดูจากเส้นนี้ก็จะเห็นเหมือนกันนะพายุก็เป็นความกดอากาศต่ำนะครับความหนาวเป็นความกดอากาศสูงนะครับพายุนี่เป็นอุ่นนะฮะพายุนี่เรียกว่าอุ่น
ครับ
มีพลังอุ่นๆอยู่นี่นะครับแล้วก็หมุนรอบตัวเองได้ด้วยเพราะมีพลังสูงถ้ามีเส้นพวกนี้ซ้อนกันเยอะๆก็แสดงว่ามีความแรงสูงนะครับ
อ๋อ
ตัว
ตัวเลขเขาจะอยู่ตรงพม่านะฮะที่มันจะย้วยอยู่นั่นใช่ไหมฮะ
ถ้าจะย้วยอยู่
ไล่ไป 10 12 14 16 18แล้วก็ว่าไปตามนั้นอ๋อ
ครับใช่ครับ
16 นี่คือเย็นแล้วนะฮะ
เย็นแล้วฮะ16นี่หนาวเลยครับ 16นี่เรียกว่าหนาวฮะห้นาวครับหนาวครับแต่ถ้า14นี่เย็นสบายนะฮะ
หนาวเลยเหรอครับโอ โอ้โหแล้วทำไมเขาแผ่มาไกลขนาดนี้ฮะลงทางฟิลิปปินส์นู่นเลย
ใช่ครับมันก็มีลงไปแล้วเพราะฉะนั้นก็คนฟิลิปปินส์ก็อุ่นใจได้ว่าไม่มีอีกแล้วพายุมาฟิลิปปินส์นะครับ
พายุ แต่
ไม่มีมาแล้วเพราะว่าความหนาวนี่แผ่ลงไปถึงแล้วนะแต่เราดูไอ้ก้อนกลมๆที่ซ้อนกันหลายๆลูกเนี่ยอันนี้แหละครับเรียกว่ายังมีกำลังสูงอยู่นะฮะยังมีพลังแต่อย่างไรก็ตามนะเขาก็สู้ไม่ได้ครับเขาก็พยายามจะให้กดดันนะจะเห็นว่าถูกห้อมล้อมด้วยเส้น1016นะฮะห้อมล้อมด้วย1016
แต่ ครับ ฮะ ใช่
106นี่ก็บังเต็มที่เลยเอาแขนเอาขากันเต็มที่เธออย่าเข้ามานะ
กันแผ่นดินใหญ่ไปหมดเลยนะฮะ
อะไรอย่างนี้ ห้ามไม่ให้เข้าเพราะฉะนั้นเขาก็มาแผ่อำนาจอยู่ได้แค่ครึ่งหนึ่งของเกาะไหหลำเท่านั้นครับ
เออ อ๋อครับคุณชวลิตผมสังเกตดูเนี่ยถ้าเกิดเรามองไปทาง อินเดียเลยไปถึง ปากีสถานอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะมีตัว H แล้วก็ตัว L คอยดันๆเอาไว้ใช่ไหมฮะ
ใช่อันนั้นจะสลับกันด้วยนะของเขานี่
อ๋อ
แสดงว่าในส่วนตัว H เนี่ยนะฮะส่วนที่เป็นมวลความเย็นนี่ยังไม่ยิ่งใหญ่จริงนะฮะ
อ๋อครับครับครับ
ยังไม่ยิ่งใหญ่จริงของเรานี่ตัวยิ่งใหญ่มาเลยฮะ
ครับ
ตัวยิ่งใหญ่มาถึงเลยครับ
อ๋อของเราใหญ่กว่า
เอาเรานี่เส้นตัวใหญ่มันจะเป็น1036นะฮะไอตัวบนที่เป็นตัว H นะฮะแล้วมีตัวเลขเล็กๆนะครับ 1036ครับ
ตัว H จะใหญ่ฮะอ่า อันนั้นคือ
ก็เลยเป็นก้อนใหญ่ฮะก้อนใหญ่แล้ว
จุดเยือกแข็งเลยไหมฮะอันนั้น
ไม่ถึงกับเยือกแข็งครับแต่ว่าก็เรียกว่าหนาวเย็นตัวเลขตัวเดียวอะไรเงี้ยครับฮะ
ผมก็อยู่ห่างจากประเทศไทยไม่เท่าไหร่นะครับดูจากแผนที่เนี่ย
ใช่ครับห่างไม่เท่าไหร่ฮะก็
เออ
แถวเฉินตูอะไรเงี้ยนะครับฮะ
ครับครับครับแล้วก็
แล้วถ้าเหนือ เหนือขึ้นไปก็จะเย็นกว่านั้นอีกครับ
เขาก็มีสิทธิ์ที่จะดันออกไปทางเวียดนามได้ด้วยสิครับเวียดนามเหนือ
ใช่ครับเดี๋ยวถ้าหากว่าก็พายุนี่ถ้า เรียกว่าวันที่ 23สลายแล้วนี่นะฮะสลายแล้วก็ไม่มีคู่ต่อสู้แล้วความเย็นก็จะลงมากับชาวเวียดนามก็จะได้ความเย็นเต็มที่แล้วครับ
ครับ แล้วมันจะลงไปถึงไหนฮะหรือว่าต้องไปเจอกับทางใต้อีก
จะได้ ก็เคลื่อนลงมาก็คงมาถึงแถวสุโขทัยอะไรเงี้ยนะครับนะบ้านเรานะฮะ
ครับ ครับ
ภาคอีสานก็ลงไปลึกหน่อยฮะภาคอีสานก็จะลงไปถึงโคราชครับ
อ่าฮะ โคราชอีสานใต้ไหมฮะ
ครับอีสานใต้ครับก็จะเป็นภาคเหนือภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคอีสานตอนใต้นะครับก็จะได้รับความหนาวเย็นในระดับที่ว่าเรียก1016ได้ครับ
อ๋อโดนด้วยอืม ครับ ครับเอาแล้วอย่างนี้มันจะทำให้ภาคใต้มีฝนหนักหรือเปล่าฮะ
ครับตอนนี้นะครับก็มันดันกันไปดันกันมาสู้กันไม่ไหวมันก็ปลดปล่อยลงไปทางปลายแหลมยวนเลยครับ
ใช่ อ๋อครับครับ
มันก็จะมีพลังงานฮะพลังงานที่เหลือเวลาสลายตัวก็เลาะตามชายฝั่ง แหลมยวนก็ไปโผล่ภาคใต้ของประเทศไทยครับ
อ๋อคือไอ้ตัวแอลอะฮะ
จะไม่ใช่ตัว L แล้วครับอันนี้จะเป็นเส้นลมเฉยๆแล้วครับ
เส้นลมไม่เฉยเออ
ไม่ ฮะไม่ได้รวมกันเป็นก้อนแล้วครับเพราะว่าเวลาแตกสลายฮะแตกสลายก็เหลือแต่ลมฮะลมกับความชื้นนะฮะความชื้นความอุ่นเนี่ยนะฮะก็วิ่งเลาะตามชายหาดนะฮะลงไปทางทิศใต้ของเวียดนามนะฮะพอผ่านแหลมยวนอยู่ในทะเลนะฮะ
อ๋อ ครับ ครับ อยู่ในทะเลใช่
อ่า
มันจะกลายเป็นลมพัดไปเรื่อย
เป็นลมพัดไปนะครับแต่เขาก็ยังโดยทิศทางก็ไปตะวันตกอยู่แล้วนะพอผ่านแหลมยวนปุ๊บก็
ๆครับ ก็มาภาคใต้ประเทศไทย
หันไปทางตะวันตกพอหันไปทางตกก็พวกนี่เลยครับเป้าหมายนะฮะ ชุมพร
ครับ
สุราษฎร์ธานี
อ่าครับ
นะฮะ ลงไปนครศรีธรรมราช
อ๋อเขาวิ่งเลาะชายฝั่งมาเหรอฮะ
นะครับ ห้าก็ปะทะละคราวนี้ไม่เลาะครับคราวนี้ปะทะเพราะว่าของเรามันแหลมแหลมเล็กด้วยนะฮะ
อ๋อ ใช่ใช่
แหลมเล็กเรียกว่าภูเขากลางเนี่ยภูเขากลางกลางขวานทองแล้วเนี่ย
กลางทะเลอ่ะ
ฮะมันยังไม่ได้สูงเหมือนกับทางยวนเขานะทางเวียดนามเขาเพราะฉะนั้นมันจะไม่กล้านะพวกนี้วิ่งวิ่งข้ามไปได้เลยแต่การวิ่งข้ามเนี่ยฮะมันก็จะปลดปล่อยความชื้นลงปลดปล่อยความชื้นลงกลายเป็นฝนนะครับ
ครับ วิ่งข้ามไปได้เลยอืม กลายเป็นฝน
เพราะฉะนั้นตั้งแต่ชุมพรนะฮะสุราษฎร์ธานี
ครับ
นครนะฮะ
สงขลายะลาปัตตานีอืม
พัทลุงสงขลา หาดใหญ่ยะลาปัตตานีไว้นราธิวาสนี่โดนทั้งแถบเลยครับโดนทั้งแถบเลยนะฮะ
ทั้งแถบเลยอืมครับ
ทั้งแถบเลยเพราะฉะนั้นก็วันที่22เนี่ยครับ พอเขาปลดพลังงานพวกนี้ก็จะมา
ครับ
ไล่มาเสริมภาคใต้เราเพราะฉะนั้นภาคใต้เราก็จะฝนหนักแล้วครับ
ฝนหนัก
20 21 22เป็นต้นไปนะฮะฝนจะหนักเลยครับ
ครับที่เราพูดกันนี่มานหยีได้ไม่ได้เกี่ยวเรื่องอะไรด้วยฮะ
ไม่เกี่ยวนะฮะมัน
<laughs> ไม่เกี่ยวเลยเขาไปนู่นแล้ว
จบไปตรงชกต่อยกันที่ไหหลำแล้วก็แพ้กันที่ไหหลำฮะ
แพ้ไปแล้วเรียบร้อยแต่ทีนี้
ได้มาครึ่งเกาะเท่านั้นครับ
ที่คุณชวลิตบอกว่ามันจะมีไอความเย็นเนี่ยมันไหลลงมาตามชายฝั่งเวียดนามเนี่ยแล้วก็มันมีโอกาสที่จะมาเติบโตในแถบทะเลจีนตรงนี้ไหมฮะ
ก็ความเย็นนี่ก็จะไม่มีความชื้นแล้วครับจะเป็นความแห้ง
ไม่มีความชื้น เป็นความแห้ง
เป็นความแห้ง
ครับ
เราจะเห็นว่าพอเย็นๆปุ๊บปากเราจะแห้งนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับ
ใช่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 
พอมันเป็นความแห้งนี่ก็ไม่มีฝนแล้วครับ
ครับ
มีแต่ผิวเราจะกร้านไปอะไรต้องใส่ครีมใส่อะไรแล้วนะครับฮะ
ฮะแต่ว่าถ้าไม่เจอกับน้ำทะเลเข้าไปแล้วก็อากาศมันอุ่นขึ้นเนี่ย
ก็ปะทะกันก็เกิดหมอกเฉยๆครับก็เป็นหมอกเหนือน้ำทะเลฮะทะเลก็จะถูกค่อยๆแทรกซึมเอาความเย็นลงไปเรื่อยๆครับฮะ
เกิดหมอกอ๋อ ฮะฮะ มีโอกาสก่อตัวไหม
ไม่มีแล้วครับ
ตอนนี้ไม่มีอืม
คราวนี้ ภาคใต้นะฮะคือทะเลจีนใต้ทางใต้ๆไปเลยเนี่ยครับยังมีอยู่ฮะ
ยังมีอยู่อืม
เมื่อกี้ดีเลยฮะคุณพิพัฒน์ทักผมนี่มันเกิดก่อได้นะฮะไปถึงเดือนธันวาคมเลยครับ
ใช่ที่ผมถามนี่ไม่ใช่อะไรเพราะว่าถ้ามันก่อในนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าภาคใต้ดิฮะไม่ใช่อะไร
ใช่เลยฮะเพราะฉะนั้นธันวาคมเนี่ยภาคใต้เราต้องระมัดระวังนะครับเมื่อ3
ครับ
ปี 4 ปีที่แล้วนี่พายุชื่อปลาบึกนะฮะก็ก่ออยู่บ้านเรานี่เลยฮะก่ออยู่ในอ่าวไทยเราเลยนะฮะ
ปลาบึก ใกล้ๆเลยนะฮะ
โอ้ฮะภาคใต้เข้าภาคใต้นี่เข้าตรง
อืม
ที่เดิมก็คือจริงๆก็คือแหลมตะลุมพุกนะฮะไม่อยากจะเรียกชื่อเดิมเพราะมันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับก็คงจะใกล้ๆกับปลาบึกก็ต้องระมัดระวังนะ
อ่าฮะ อ๋อนครศรีธรรมราชอืม ครับ
ว่าจะมีการก่อตัวในช่วงธันวาคมนี้อย่างไรบ้างนะครับโดยทิศทางก็คงจะเข้าแถวแถวเดิมๆนะฮะ
ฮะนครนะฮะ
ก็น่าจะเป็นนครนะ
นครอืม
นครก็แถวปากพนังนะครับ
อ่าฮะปากพนังสีชนท่าศาลาอะไรพวกนี้นะฮะ
ชะอวด แล้วก็ขึ้นมา
อืม
ที่สิชลท่าศาลาของสุราษฎร์ธานีนะครับเพราะฉะนั้นแม่น้ำตาปีก็ต้องระวังนะฮะใครอยู่ใกล้ๆลำน้ำแม่น้ำตาปีนะครับเสาธงท่าดีเนี่ยฮะเห็นเป็นคลองเล็กๆนะครับแต่เวลาฝนตกลงจากเขามานี่ก็
ครับ ครับ เตรียมไว้ด้วยอืม โอ้มันแรงฮะ
รับกันไม่ไหวนะครับแต่ตาปีนี่ยาวยาวแล้วก็ทำให้สวนผลไม้เสียหายบ่อยๆนะครับอันนั้นคนสุราษฎร์ก็ต้องระมัดระวังส่วนตอนล่างของชุมพรก็ยังไม่คิดว่าอยู่ในภาวะนี้อยู่นะครับวันที่20กว่าเนี่ยฮะ
ใช่ ครับ ครับ อืม กับหลังสวนอืม
ชุมพรหลังสวนนี่ก็สวนผลไม้เนี่ยครับ
ครับ
ก็ต้องระมัดระวังนะฮะใครอยู่ใกล้คลองนะครับก็ต้องระวังกันด้วยนะฮะ
อืมครับ
แล้วที่คาดไม่ได้นะทางใต้เองนะครับก็มีเป็นช่วงๆนะครับที่ว่าหาดใหญ่เนี่ยฮะจากสะเดาเนี่ยครับคลองอู่ตะเภาน้ำก็จะขึ้นสูงนะฮะ
อ๋อ ฮะ
แล้วตัว แถวสายบุรีนะสายบุรีของนราธิวาสนะฮะแล้วก็แม่น้ำปัตตานีเนี่ยครับก็มักจะขึ้นสูงด้วยเพราะฉะนั้น 20 กว่านี่ต้องระวังหมดเลยภาคใต้ทั้ง
ปัตตานี อืม นราธิวาสปัตตานีอืม อืม ทั้งหมดเลย
ที่ติดกับอ่าวไทยทั้งบริเวณทั้งแถบเลยเรียกว่าทั้งแถบเลยนะครับว่า
ครับ เออ
อันที่หนึ่ง ฝนมากน้ำมากอยู่แล้วนะฮะเลือกจากพลังที่เหลือนะพลังที่เหลือในทะเลจีนใต้ไหลมาทางนี้หมดเลยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็มาเรียกว่ายังไม่ได้เรียกเป็นก้อนเป็นกลุ่มแล้วฮะเรียกเป็นสายๆเป็นแผงๆมานะครับแล้วก็ทำให้ฝนตกทั้งแถบเลยนะฮะ
อืม ใสๆใช่
คราวนี้ต้องระวังการก่อตัวแล้วครับนะ
อืมครับ
อย่างที่คุณพิพัฒน์พูดนี่ถูกเลยความหนาวดันลงมาเอ๊ะไอการก่อตัวยังเป็นได้อยู่นะฮะ
ฮะ ใช่ใช่
ในทะเลจีนใต้ก็ยังเป็นได้อยู่เพียงแต่ว่าทางคนฟิลิปปินส์ไม่ต้องห่วงแล้วนะฟิลิปปินส์ก็
ไม่มีข้าวหนักๆแล้ว
พักผ่อนได้แล้วนะ
อืม
ในแปซิฟิกไม่เกิดแล้วนะครับแต่ในทะเลจีนใต้ตอนล่างนะฮะและในอ่าวไทยนี่เกิดได้ครับ
ครับ ผมหลับตา กับ กำลังหลับตานึกอย่างนี้คุณชวลิตว่าช่วงนี้ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะฮะช่วงนี้หรือเปล่าที่สมัยก่อนเรฟูจีเนี่ยเขาจะลอยเรือจากปลายแหลมยวนมาแล้วก็มาขึ้นอ่าวไทย
ใช่เลยครับลมแรงดีฮะ
อ๋อใช่เลยใช่ลมมันมาตรงนี้ใช่ไหมฮะอ๋อ
ลมแรงดีฮะลมแรงดีเลยครับ
ครับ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 
ก็ เรียกว่าฝนก็ไม่ตกตกนิดหน่อยนะฮะฝนก็นิดหน่อยอยู่ในกระแสลมนี่มีความชื้นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเรือนี่ก็ไม่ต้องใช้พลังอะไรนะฮะเอาใบนี่แหละครับชักใบลมก็ทิศนี้เลยฮะก็มาแถบจังหวัดแถบนี้แหละครับตั้งแต่สมัยโบราณ
ตกนิดหน่อยนิดหน่อยอืม ครับ ไม่ต้องติดเครื่องเลยแหละปล่อยเลย อ๋อ นคร ฮะนคร
ก็เป็นอย่างนี้อยู่นะครับฮะพ้นแหลมยวนมาได้ก็มาถึงภาคใต้เลยครับ
อ๋อครับโอ้ผมนึกขึ้นได้ว่าสมัยก่อนที่เคยมีประสบการณ์ไปเดินเล่นริมทะเลนครซึ่งไม่น่าเดินเลยนะฮะตอนนั้นยุคนั้น <laughs> มีทั้งศพมีทั้งอะไรแต่มีอะไรแต่ตอนนี้ไม่มีละ
โอ้
ยุคนั้นมันมีอยู่นะฮะยุคนั้นมีอยู่เอาเป็นว่าก็ใช้เวลาช่วงนี้อาศัยแรงลมเนี่ยเข้ามาแต่ว่าถ้าเขาจะก่อตัวขึ้นมาเป็นพายุเนี่ยคุณชวลิตครับมันจะต้องใช้เวลาประมาณสักเท่าไหร่หรือต้องคอยจับตามองล่วงหน้าสักกี่วันนะ
ครับ ฮะ ของเราพอถ้าเกิดทะเลจีนใต้ตอนใต้กับอ่าวไทยนี่เพียง3 วันเท่านั้นเอง
3 วันรู้เลยใช่ไหมฮะ
ฮะ3 วันนี่รู้เลยฮะเพราะฉะนั้นเราจะเตือนกันได้ล่วงหน้า3
เออ
วันนะครับ
ครับ ครับแต่3 วันนี้ก็เป็นก็พูดถึงถ้าใครอยู่ใต้ก็จะเป็นปกติเขาต้องเขารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีพายุเกิดขึ้น
รู้อยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าเวลาเขาม้วนตัวนี่ว่าความเร็วมันก็จะสูงขึ้นแบบรวดเร็วนะแบบรวดเร็วเลยนะครับ
รู้อยู่แล้วอืม ฮ่าฮะ ครับ
คราวนี้อยู่อย่างนี้ครับว่าก็สบายนิดนึงว่าสบายใจนะนิดนึงว่ามันไม่ได้เป็นพายุขนาดใหญ่นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพายุถึงระดับโซนร้อนอะไรอย่างนี้นะครับจะเป็นไต้ฝุ่นก็ไต้ฝุ่นระดับหนึ่งนะครับนะหนึ่ง
<laughs> อ่าไม่เหมือนเกย์ อ๋อ หนึ่งเท่านั้นอืม
ไม่เหมือนกับที่ฟิลิปปินส์พบมานะครับที่ว่าสูงถึงระดับ5เลย5นี่เป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่น
ห้านี่คือแรงสุดเลยป่ะฮะ ซูเปอร์ไต้ฝุ่นแล้วอ๋อครับ
ครับครับ ครับครับเป็นซูเปอร์ไต้ฝุ่นแล้วครับก็คือตัวหลังสุดเนี่ยครับ
โอ้โห อืมแม่ผมอยากจะรู้จังเลย
หมานยี่ ฮะหมานยี่
บรรพบุรุษเมืองไทยเนี่ยเขาเลือกแผ่นดินตรงนี้ได้ยังไงฮะลดความรุนแรงธรรมชาติลงได้เยอะมากเลยนะฮะสุดยอดจริงๆใช่ใช่
โอ้อันนี้ ถือว่ายอดเยี่ยมจริงๆนะครับเมื่อกี้อย่างผมเรียนนะฮะก็เวียดนามก็คอยบังอยู่แล้วนะครับว่า
โดนเต็มเต็มเลย
พอมาเวียดนามเสร็จปุ๊บก็ยังมา
ลาวอีก
ระหกระเหินลาวอีกนะฮะกว่าจะมาถึงอุบลราชธานีนี่เรียกว่าอ่อนกำลังลงไปมากแล้วนะครับ
ใช่ เหลือแต่ฝนน่ะนะครับ
ครับก็เป็นฝนในระดับที่บ้านเราจริงๆก็ถ้าเข้านะไต้ฝุ่นก็ระดับหนึ่งเท่านั้นครับไม่ถึงสองเลยนะครับ
อืม โอ้โหนั่นขนาดหนึ่งนะถ้าเป็นห้าเนี่ยโอ้โหสุดยอด <laughs> แต่คงไม่มีโอกาสได้เกิดใช่ไหมฮะในบ้านเรา
เราก็ถึง น่าเห็นใจฮะน่าเห็นใจคนฟิลิปปินส์นะครับที่ปีนี้เจอระดับ5เข้าไปแล้วนะครับปลายฤดูก็คือมั่นหยีเนี่ยที
ครับ อืมครับ อ๋อตัวนี้ฮะอืม
่เพิ่งผ่านมาฮะที่เพิ่งผ่านมา ช่วงวันที่10เรียกว่า16 17ที่ผ่านมาเนี่ยครับฮะ
ครับ ครับเอาละครับเดี๋ยวตรวจสอบกันต่อวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณมากนะครับคุณชวลิตครับสวัสดีครับ
ครับด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ คุณชวลิตจันทรรัตน์นะครับกรรมการบริษัททีมกรุ๊ปในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำนะครับในช่วงเล่าข่าวก็คุยกันตรงนี้ในช่วงหน้ากลับมาครับจะเป็นช่วงเล่าเรียงเรื่องราวของ หมอสี่หมอนะครับมีหมออะไรบ้างที่จะเป็นต้นแบบในการบริการระบบบริการสุขภาพโดยจะมีการนำร่องในพื้นที่10จังหวัดนะครับจะเป็นอย่างไรพูดคุยกับ นายแพทย์เฉวตสรรนามวาดผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนการพัฒนาระบบสุขภาพหรือว่าสสสในช่วงเล่าเรียงนะครับส่วนคำถามวันนี้เราถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพนะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่ต้องการจะให้ผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ยสามารถนำสินเชื่อไปใช้ในการเสริมสภาพคล่อง และก็นำไปลงทุนเพื่อการประกอบอาชีพนะครับคำถามคือ ธนาคารออมสินได้คาดการณ์ว่าจะให้ความช่วยเหลือประชาชนได้เป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook ก็ได้ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปชื่อเพจรายการเล่าสู่กันฟังถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็ส่งคำตอบมาได้เลยทาง Inbox เดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ